นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทโธอะระหัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณ พุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธนัง ชีวิตตังให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด พุทโธอะระหัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณ พุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธนัง ชีวิตตังให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด พุทโธอะระหัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวัณโณ พุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธนัง ชีวิตตังให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิตทุกวิญญาณจงไปผุดไปเกิด อิมินา ปุญญกัมเมนะ ขอเดชเดชะกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าอุทิศไปให้คุณบิดา มารดา ญาติกาทั้งหลาย สมณชีพราหมณ์ อีกทั้งเลือด ริ้น ลา พระอินทร์เจ้าฟ้า พระโคดม พระพรหมมีฤทธิ์ พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระเพชรฉลูกรรณ พระมาตุลี พระกรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ แม่ซื้อพ้นจิต พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ ที่นำข้าพเจ้ามาเกิดในท้องพระพุทธศาสนา แม่พระคงคาไหล แม่พระเพลิง แม่พระพาย แม่พระฉูดฉาย พญายมราช ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นายสมุดบัญชี ตัวข้าพเจ้านี้ได้กระทำผิด จะขอแผ่อุทิศไปยังฝูงผีทั้งหลาย ปิดอบายให้มั่น เปิดประตูสวรรค์ให้สว่างกระจ่างแจ้ง เกิดในเมืองมนุษย์ให้เป็นสุข เกิดในเมืองสวรรค์ให้เป็นสุข ท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่ง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ พุทธัง ชั่วอนัตตัง ธัมมัง ชั่วจักกวาลัง สังฆัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ